ตอนเช้ามื้อนี้บ้านสาวตุ๊กก็ฝนตกรินๆ อีกแล้ว เนื่องจากว่าพายุฝนเข้าจ้าพี่น้อง สาวตุ๊กก็บ่เคยพ้อเคยเห็นว่าเดือน 12 ฝนตก เอาแท้เอาว่า ตาอีตนชาวไร่ชาวนาผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำจ้าพี่น้อง สาวตุ๊กก็เลยเก็บภาพยามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้อง เนื่องจากว่าอากาศก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว อากาศก็เริ่มเย็นแล้ว ฝนก็ตกรินแหน่ สาวตุ๊กก็สิเฮ็ดข้าวจี่กระทะสู่ลูกสู่หลานกินจ้ะพี่น้อง เนื่องจากว่านี่เพิ่นเป็นข้าวเย็นจ้ะ มันเริ่ม มันอยากโอ มันอยากอันนั้นแล้ว สาวตุ๊กก็อุ่นเอามาเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินแล้วก็แล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากจ้ะ อุ่นแล้ว แล้วสาวตุ๊กก็เครื่องปรุงก็บ่ได้มีอิหยังหลาย ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวโรยๆ ใส่ แล้วก็เนียนข้าวเนียนไปเนียนมาแล้ว แล้วก็เฮ็ดเป็นแผ่นแปะๆ จ้ะพี่น้อง ไผมักหนามักบางส่ำใดก็เฮ็ดเอาแหละจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิมาตั้งหม้อกระทะใส่น้ำมันหมูนี่แหละ เฮ็ดแบบง่ายๆ น้ำมันก็น้ำมันหมูโลดพี่น้อง ใส่น้ำมันนี่ก็บ่ต้องใส่จนลอยดอกพี่น้องเอ้ย ใส่ส่ำหม้อกระทะเฮามันมื่น ใส่ส่ำกระทะเฮามันลื่นแล้วก็พอแล้วจ้าพี่น้อง เฮาบ่ต้องใส่น้ำมันบาดเดียวใด ใส่ไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย พลิกบาดหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่ สังเกตเบิ่งว่า โอ้ ความมันมันยังบ่พอก็เอาน้ำมันหวดตามหม้อกระทะตื่มใส่อีก เฮ็ดแบบนี้แล้วจะไป สาวตุ๊กเฮ็ดแนวนี้แล้วก็คึดฮอดสมัยสาวตุ๊กยังเป็นวัยเฮียนวัยเด็ก ตอนยังน้อยก่อนสิไปโรงเรียน แม่สาวตุ๊กเพิ่นเฮ็ดข้าวจี่นี่แหละสู่กิน แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดใส่หม้อกระทะเด้ เพิ่นก็เอาข้าวเหนียวนึ่งนี่แหละ เพิ่นก็ปั้นๆๆ เฮ็ดก้อนมนๆ ใส่ไม้กระด้าม แล้วเพิ่นก็เอาไปปิ้นๆๆ ค้างใส่ถ่านไฟ เหลืองหอม เพิ่นเฮ็ดแนวนั้น ป๊าด หมู่เฮาตอนยังน้อยเฮากินแซ่บแซ่บเด้จ้ะพี่น้อง บัดมาเดี๋ยวนี้สาวตุ๊กก็เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน นำฮอยพ่อฮอยแม่หั้นแหล้วจ้ะพี่น้อง หากแต่สาวตุ๊กมักง่าย สาวตุ๊กก็ใส่หม้อกระทะนี่แหละจ้ะพี่น้อง บาดนี้เนาะ ใส่หม้อกระทะเอาเฮ็ดละ บาดนี้เฮาจะบ่เฮ็ดให้ข้าวมันแหมเกินไป เดี๋ยวมันจะแข็ง สาวตุ๊กก็เอาส่ำแค่พลิกไปพลิกมา แล้วก็เอาไข่มาหวดหวดหวดใส่ให้มัน ไข่นี่หวดใส่เบิดสองด้านแล้วเด้อ หวดใส่ด้านหนึ่งแล้ว แล้วก็มาหวดใส่ด้านที่สอง หวดไปพลิกไปพลิกมาแนวนี้ให้เพิ่นแข็งว่าซั่นซะ ให้เพิ่นแข็ง เฮาก็พลิกพลิกสังเกตเบิ่งว่า โอ้ น้ำมันคือบ่พอ เฮาก็เอาตื่มใส่เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เฮ็ดจั่งซี้แหล้วจ้ะพี่น้อง อยู่ในไข่หั้นเฮาก็ใส่แต่เกลือแป้งนัวนี่แหละ ผู้ใดมีขะนอก็ใส่ขะนอนำ เพิ่นจึงจะหอม ไผมีหอมบั่วก็หอมบั่วตีใส่ไข่นำ แต่สาวตุ๊กเฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดตามมีพี่น้อง ก็พลิกไปพลิกมา เฮาใส่ไข่แล้ว แล้วก็พลิกไปพลิกมา ให้ไข่เพิ่นเหลืองเป็นสีทอง ให้ไข่เพิ่นส่งกลิ่นหอม ก็ถือว่าได้ เฮ็ดแบบนี้เพิ่นจะข้าวบ่แข็ง บางคนเพิ่นมักข้าวแข็ง มักข้าวกรอบ เพิ่นก็เฮ็ดข้าวจนเหลืองจนกรอบ แล้วเพิ่นจั่งเอาไข่มาหวดใส่ ก็แล้วแต่จ้ะพี่น้อง สาวตุ๊กหั้นบ่มัก มันแข็ง สาวตุ๊กบ่มักจ้ะ หย่ำก็คาแข้ว เนื่องจากว่าอากาศก็เริ่มหนาวแล้ว ฝนก็ตกรินๆ ก็เลยเฮ็ดข้าวแบบนี้แหละสู่ลูกสู่หลานกินจ้ะ ปั้นเช้าอุ่นท้อง ผู้ใหญ่ก็กินนำกันนี่แหละพี่น้องจ้า